สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าวาดได้ทำน้ำพริกกากหมูนะคะ เป็นอาชีพเสริมค่ะ เพราะว่าจะเอาไปขายนะคะ ที่ตลาดนะคะ ตลาด ร่วมเจริญนะคะ เป็นสะพานขาวค่ะ นี่นะคะ วิธีแพ็คน้ำพริกค่ะ เราจะชั่งก่อนนะคะ เราจะชั่งประมาณนี้เลยค่ะท่านผู้ชม จะใช้เป็น ห้า เค นะคะ ถ้วยประมาณนี้ค่ะ ใช้ฝานะคะ แอล เจ็ดสิบห้า ค่ะ จะขายกระปุกละยี่สิบบาทนะคะ เป็นอาชีพเสริมของป้าวาดค่ะ นี่นะคะ กรอกใส่แบบนี้เลยค่ะ ให้เท่ากันค่ะ พริกกากหมูก็ทำไม่ยากนะคะท่านผู้ชม ใช้มันแข็งค่ะ มันแข็งมาทอดนะคะ ทอดให้เขาเหลืองเลยค่ะ พอเหลืองเสร็จ เราก็เอามาผึ่งไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ทอดหอมค่ะ ทอดหอมนะคะ แล้วก็ทอดกระเทียมค่ะ ทอดหอมทอดกระเทียมทอดใบมะกรูดนะคะ เนี่ยค่ะใส่ใบมะกรูดบ้างเล็กน้อยนะคะ ทอดให้กรอบค่ะ ใช้พริกแห้งจินดานะคะ หนึ่งส่วนค่ะ และพริกเจพริกเม็ดใหญ่หนึ่งส่วนนะคะ ทอดหรือคั่วให้หอมค่ะ แล้วเอาไปบดหรือตำก็ได้นะคะ ทุกอย่างเสร็จ เราก็ทำการ ผัดน้ำพริกค่ะ ผัดน้ำพริกที่เราปั่นไว้นะคะ ให้หอมค่ะ แล้วเราก็ใส่พริกใส่เครื่องทุกอย่างนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ และปรุงรสด้วยชูรสนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวป้าว่าจะใส่สูตรไว้ใต้คลิปนะคะท่านผู้ชม ถ้าใครสนใจทำกินก็ได้นะคะ ทำขายก็ได้ค่ะ สูตรนี้ลองทำดูนะคะ ทุกคนสามารถทำได้ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าทำเป็นอาชีพเสริมค่ะ อาชีพหลักประวัติอยู่สวนนะคะ ทำสวนด้วยค่ะ เกษตรผสมผสานนะคะ ทำสวนกล้วยค่ะ สวนมะนาวนะคะ และอีกหลายอย่างค่ะ กรอกประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนสามารถทำกินได้ค่ะ เพราะว่าจะใส่สูตรไว้ ที่หลังคลิปนะคะ หอมหอมอร่อยมากมายเลยค่ะ นี่นะคะ ทำกินก็ได้นะคะ ทำขายก็ดีค่ะ ทำฝากญาติพี่น้องก็ได้นะคะ จะเก็บได้นานนะคะ ถ้าอยู่ใน ถ้าใส่ ในตู้เย็นจะอยู่ได้เป็นเดือนนะคะ อยู่ข้างนอกก็ได้ประมาณสองสัปดาห์ค่ะ เพราะวัตถุดิบทั้งหลายที่เราทำสะอาดค่ะ เราล้างปากทุกอย่างนะคะ ปลอดภัยค่ะ กรอบมากๆเลยนะคะ เครื่องปรุงค่ะ พอเสร็จแล้วก็ปิดฝาอย่างนี้เลยนะคะท่านผู้ชม ปิดฝาแล้วก็หาสติกเกอร์มาติดนะคะ ว่าเขาคือน้ำพริกอะไรค่ะ แค่นี้ก็ เสร็จขั้นตอนการแพ็คแล้วนะคะ เอาไว้คลิปหน้าเพราะว่าจะทำ สอนวิธีทำนะคะ ว่าทำ อย่างไรบ้างนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากติดตามประวัติค่ะ สวัสดีค่ะ